อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่นดูอาก่อนเรียนพร้อมกันก่อนเลยค่ะ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบีซิดนีอิลมัวรซุกนีฟะฮมาอ่ะอามีนนะคะ อ่านะคะนักเรียนวันนี้เริ่มที่หน้าหนึ่งร้อยสิบแปดอายะที่ยี่สิบเอ็ดนะคะถ้าพร้อมแล้วตาอาวุสตัสมียะพร้อมๆกันเลยค่ะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
อ่านักเรียนคะเรามาดูอายะนี้พร้อมกันนะคะว่ามีตรงไหนบ้างที่จะต้องระวังอ่าเริ่มตรงนี้ว่ามันอัซลามุนูนตาพบกับตัวอาลิฟนักเรียนจำได้อีกไหมคะว่ามันเป็นฮุกมอะไรอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะเป็นฮุกมอิซฮาร์ฮุกมอิซฮาร์ก็คือเมื่อนูนตายหรือว่าตันวีนไปพบกับหกอักษรก็คือ อ่าอ่าฮัมซะ งีนฮาคอกีนฮาก็คืออ่านให้หน่วงอ่านให้ชัดเจนโดยไม่ต้องหน่วงเสียงนะคะว่ามันอัซลามุว่ามันอัซลามุอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะ ถัดไปก็คือมีตรงไหนอีกคะอ่าที่คุณครูวงกลมไว้ก็คือมิมมาตรงนี้มิมมาเราต้องอ่านหน่วงเสียงนะคะเพราะว่ามันมีตัชดีดบนตัวมีมอ่านเน้นช้าๆมิมมานิฟตารออ่ะอีกรอบค่ะมิมมานิฟตารออ่ะมาชาอัลลอฮ์นะคะถัดไปมีตรงไหนอีกบ้างคะ อ่าตรงนี้ที่คุณครูวงกลมไว้ก็คืออิน นาฮูก็คือมีตัชดีดบนตัวนูนเหมือนกันเลยนะคะอ่านเน้นช้าๆ อิน นาฮูลายุฟอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะ ถัดไปเราดูอายะถัดไปพร้อมกันเลยค่ะ
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا للذين أشركوا أين شركاؤكم อุกุมุลลซีนะกุนตุมตัซอุมูน อ่ะเรามาดูอายะนี้พร้อมกันนะคะว่ามีตรงไหนบ้างที่จะต้องระวัง เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนักเรียนช่วยคุณครูหาด้วยนะคะตรงไหนบ้าง อ่าตรงนี้ตันวีนพบกับตัวซาตันวีนพบซาเป็นฮุกมอิกฟาอ่านให้หน่วงเสียงนะคะอ่าอ่านให้หน่วงเสียงจามีอันซุมมะอ่าอีกรอบค่ะจามีอันซุมมะอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปก็คือที่คุณครูวงกลมไว้ก็คือมันมีตัชดีดบนตัวมีมก็คืออ่านเน้นช้าๆซุม มะอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปมีมีตรงไหนอีกบ้างคะ อ่าตรงนี้ก็คืออัชรอกูอัชรอกูตรงนี้มันมีมัดสั้นอยู่นักเรียนเห็นไหมคะมัดสั้นก็คือมันจะเป็นมัดมันจะเป็นหลังคาบางๆอยู่ด้านบนเราอ่านยาว สามถึงสี่ ฮารอกัตนะคะนะคะตรงนี้ก็คือลิลลซีนะอัชรอกู อ่าอัชรอกูอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปมีตรงไหนอีกบ้างอ่าตรงนี้ ชูรกา อ่าตรงนี้เป็นมัดยาวเพราะว่ามันเป็นตัวหนาๆอ่าตรงนี้ตัวหนาๆมัดยาวเราอ่านยาวกี่ฮารอกัตคะ อ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะอ่านยาว สี่ถึงหก ฮารอกัตนะคะไอนะชูรกา อุกุมุลลซีอ่าชูรกา อุอ่าเราอ่านยาว สี่ถึงหก ฮารอกัตนะคะตรงนี้ถัดไปก็คือกูจุ่มตรงนี้นูนตายพบกับตัวตาเป็นฮุกมอิกฟ้าอ่านให้หน่วงเสียงด้วยนะคะกู จุมตาซอุมูนอีกรอบค่ะ กู จุมตาซอุมูนอ่ามาชาอัลลอฮ์นะคะเราไปดูอายะถัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ซุม มะลัมตะกุนฟิตนะตุฮุมอิลลาอันกาลู อิลลาอันกาลูวัลลอฮิร็อบบินามากุนนามุชริกีน อ่าอายะนี้มีตรงไหนบ้างคะนักเรียนที่ต้องระวังอ่าที่คุณครูวงวงกลมไว้ก็คือตัชดีดบนตัวมีมอ่าเน้นช้าๆเขาเรียกว่า อ่าชัดดะตะรอคีอ่าอ่าเน้นช้าๆเขาเรียกว่า อ่าชัดดะตะรอคีก็คืออ่านเน้นช้าๆซุม มะ ซุม
มาอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปตรงไหนอีกบ้างคะอ่าตรงนี้ตากุงตากุงฟิตนาตูฮุมตรงนี้กุงนูนตายพบฟาเป็นฮุกมอิกฟาอ่ามาชาอัลลอฮ์นะคะสำหรับนักเรียนที่ตอบเมื่อตะกี้ก็คือนูนตายพบกับตัวฟาเป็นฮุกมอิกฟาอ่านให้หน่วงเสียงด้วยตากุงฟิตนาตูฮุมอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปก็คืออิลลาตรงนี้ลาตรงนี้เป็นมัดสั้นเพราะว่าเป็นตัวบางๆอยู่อ่ามัดสั้นตัวบางๆอ่านยาว สามถึงสี่ ฮารอกัตอิลลาอัลกาลูอ่าอังนูนตาพบกอฟก็เป็นฮุกมอิกฟาแล้วก็อ่านหน่วงเสียงด้วยเช่นกันนะคะอัลกาลูอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปเราดูสิคะว่ามีตรงไหนอีกบ้าง อ่าตรงนี้นะคะก็คือมีตัชดีดบนตัวนูนตัชดีดบนตัวนูนก็เช่นกันค่ะเป็นเขาเรียกว่าชัดดะตารอคีอ่าชื่อของมันชัดดะตารอคีก็คืออ่านเน้นช้าๆมากุน นา อ่าชัดดะตารอคีก็คือเป็นตัชดีดก็คือเป็นเหมือนฟันอะลักษณะเหมือนฟันนะคะนักเรียนอ่าชัดดะตารอคีก็คือมีตัชดีดหรือว่าอ่ามันจะมีเหมือนฟันอยู่ด้านบนตัวนูนกับตัวมีมสองตัววิธีการอ่านของมันก็คืออ่านเน้นช้าๆมากุน นามุชริกีนอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะ อายะถัดไปกันเลยนะคะ อุ ซุรกัยฟะกะซะบูอะลา อันฟุซิฮิมวะฎัลละอันฮุม วะฎัลละอันฮุม มา กานู ยัฟตะรูนอ่ะอายะนี้พร้อมกันเลยมีตรงไหนบ้างที่ต้องระวังเริ่มแรกเลยอูซุรตรงนี้นูนตาพบซอเป็นฮุกมอิกฟ้าอ่านให้หน่วงเสียงด้วยนะคะอู ซุรไกฟะอูซุรอ่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปก็คืออาลาอาลานี้มีมัดสั้นอยู่ด้านบนบางๆนักเรียนคะอ่าเป็นมัดบางๆเป็นลักษณะหลังคาบางๆอยู่ด้านบนอ่านยาวมาชาอัลลอฮ์ค่ะ สามถึงสี่ ฮารอกัตอาลา อ่ะถัดไปอังอังนี้นูนตายพบฟาเป็นฮุกมอิกฟ้าอ่ะเป็นฮุกมอิกฟ้าก็คือเมื่อนูนตายหรือว่าตันวีนไปพบกับกี่อักษรแล้วนะคะอิกฟ้า อ่ะมาชาอัลลอฮ์นะคะสำหรับนักเรียนที่ตอบก็คือมันไปพบกับสิบห้าอักษรก็คือตาซายิมดันซันไซซินชินซอดดอตตอซอฟากอฟกัฟอ่านให้หน่วงเสียงนะคะอาลา อันฟูซีฮิมอ่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปมีตรงไหนอีกบ้างคะ อ่าตรงนี้ก็คือมีมตายอ่านักเรียนเห็นไหมคะมีมตายก็คือมีมที่มีซูกูลไปเจอกับมีมที่เป็นก็คือมีมที่มีสระ เขาเรียกว่าฮุกมอะไรนะคะตรงนี้เมื่อวานเรียนไปแล้วค่ะอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะเรียกว่าอิดาวอมุตามาซิไลนิซอกีรุลมะอันุนนะก็คือวิธีการอ่านอ่านให้เข้ากันพร้อมกับหน่วงเสียงด้วยนะคะ วะฎัลละอันฮุม
ما كانوا يفترون
อ่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะเราไปต่ออายะถัดไปกันเลยค่ะ
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
อ่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะเรามาดูอายะนี้พร้อมกันนะคะว่ามีตรงไหนบ้างที่จะต้องระวังอ่าเริ่มตั้งแต่วามินฮุมตรงนี้วามินฮุมมาวามินฮุมไมตรงนี้มีมตายพบกับมีมเป็นฮุกมอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะอิดากอนมุตามาซีไลนิโซกีรุนมาอันกุนนะอ่านให้เข้ากันพร้อมกับหน่วงเสียงวามินฮุมไมยัสตามิอูอิไลกอ่าต่อไปไม่ก็คือถัดไปไม่นูนตายพบกับตัวยาเป็นฮุกมอิดากอนมาอินกุนนะก็คือเมื่อนูนตายหรือว่าตันวีนไปพบกับสี่อักษรยาวาวมิมนูนอ่านให้เข้ากันพร้อมกับหน่วงเสียงไม่ยัสตามิอูอิไลกอิไลกตัวกาฟอิไลกอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปตรงไหนอีกคะอ่าตรงนี้ที่คุณครูวงกลมไว้ก็คืออากินนะตันตรงนี้มีตัชดีดบนตัวนูนเมื่อตะกี้คุณครูบอกไปแล้วนะคะตัชดีดบนตัวนูนหรือว่าตัชดีดบนตัวมีมเราอ่านเน้นช้าๆชื่อของมันก็คือชัดดะตาโรคีอ่ะชัดดะตาโรคีอากินนาตันอ่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปก็คือนูนตายพบกับตัวยาไอยัฟกะฮูนูนตายพบกับตัวยานี้เป็นฮุกมอิดากอนมาอินกุนนะก็คือเหมือนกับด้านบนเลยตรงนี้นะคะอ่ะเป็นอิดากอนมาอินกุนนะอ่านให้เข้ากันพร้อมกับหน่วงเสียงไอยัฟกะฮูอ่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปก็คือวาฟีฟีนี้มีมัดสั้นอยู่ด้านบนนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะอ่ามัดสั้นด้านบนก็คือเป็นบางๆเป็นหลังคาบางๆอยู่ด้านบนเราอ่านยาว สามถึงสี่ ฮารอกัตมาชาอัลลอฮ์ค่ะวาฟีอาซานิฮิมวะกรอวะกรอวะกรออ่ามาชาอัลลอฮ์นะคะตรงนี้เป็นอ่าตัวกอฟกอฟมีเครื่องหมายซูกูนอยู่ด้านบนอ่ากอฟตรงนี้เราเรียกว่ากอลกอละอ่ามันมีซูกูนอยู่แล้วเราเรียกว่ากอลกอละซุกรออ่ากอลกอละซุกรอการอ่านสะท้อนเสียงที่เบา การอ่านสะท้อนเสียงที่เบาอ่านักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูนะคะวะฟีอาซานิฮิมวะกรออ่ะอีกรอบค่ะวะฟีอาซานิฮิมวะกรออ่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปก็คืออีเราอ่ะอีนุนตายพบยาเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะเป็นอิดากอมอันกุนนะอ่านให้เข้ากันแล้วก็หน่วงเสียงด้วยวะอียเราอ่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปก็คือมีตรงไหนอีกคะอ่ะฮัตตาตรงนี้นักเรียนเห็นไหมคะอ่ะมันมีหลังคาบางๆอยู่เรียกว่ามัดสั้นอ่านยาว สามถึงสี่ ฮารอกัตนะคะฮัตตาฮัตตาอ่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปคืออีซาจาจานี้เป็นมัดยาวอ่ะยานี้มันเป็นมัดยาวเพราะว่าหลังคามันหนาหลังคาหนาเรียกว่ามัดยาววิธีการอ่านอ่านยาวอ่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะสี่ถึงหกฮารอกัตนะคะอีซาจาอูกะอ่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปมีตรงไหนอีกคะอ่าตรงไหนอีกคะอ่ากาฟารูรูตรงนี้ก็คือมันมีหลังคาบางหลังคาบางอ่านยาวอ่าสามถึงสี่ฮารอกัตลิลละอายะกูลุลลซีนะกะฟารูอ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะถัดไปก็คืออ่านี้ด้วยฮะตรงนี้ก็เป็นมัดสั้นอ่านยาว สามถึงสี่ ฮารอกัตด้วยเช่นกันแล้วก็ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะอ่าก็ทำนี้แล้วนะคะวันนี้คุณครูอ่านจากอายะที่ยี่สิบเอ็ดไปจนถึงอายะที่ยี่สิบห้าการบ้านวันนี้ก็คือให้นักเรียนอัดคลิปแล้วก็ส่งมาให้กับคุณครูเริ่มตั้งแต่อายะที่ยี่สิบเอ็ดไปจนถึงอายะที่สามสิบสี่อ่ะเริ่มตั้งแต่อ่ะย้ำอีกรอบนะคะตั้งแต่อายะที่ยี่สิบเอ็ดหน้าที่หนึ่งร้อยสิบแปดไปจนถึงอายะที่สามสิบสี่หน้าที่หนึ่งร้อยสิบเก้าอัดคลิปเสร็จแล้วส่งมาให้กับคุณครูด้วยนะคะยะซากัลลอฮุค็อยรอนค่ะซุบฮานัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิฮิซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์